หยุดยาวที่ผ่านมาเพื่อนๆพากันไปเที่ยวที่ไหนบ้างคะ วันนี้แม่พาปังปอนไปเที่ยววัดถ้ำเสือที่กาญจนบุรีนะคะ เพื่อนๆคนไหนเคยเดินขึ้นฝั่งทางนี้บ้างคะ แม่เพิ่งเคยขึ้นนะ ทางชันมาก หน้าที่นี้ก็จะเป็นของพ่อปังปอนนะคะ พอขึ้นมาแล้วก็จะเจอเจดีย์ใหญ่ สวยงามมากค่ะ วัดถ้ำเสือมาง่ายมากเลยนะคะทุกคน ออกจากกรุงเทพประมาณสองชั่วโมงก็ถึงแล้วนะ อยู่อำเภอท่าม่วงเองค่ะ ทีนี้ก็จะได้เวลาเล่นของปังปอนแล้วเดินไม่หยุดเลย น้องเพิ่งขวบห้าเดือนเองนะคะ แต่ว่าเดินไม่หยุดเลย
แม่ปักตะกร้าสินค้ารองเท้าที่น้องใส่ไว้ด้วยนะคะ ที่ตะกร้าด้านล่างนะ เป็นรองเท้าอวกาศ
พื้นนุ่มใส่สบาย ปังปอนใส่เบอร์ยี่สิบนะคะ รองเท้าเขามีตั้งแต่ ยี่สิบ ถึงไซส์ ยี่สิบสี่ เลยนะคะ พอไหว้พระเสร็จแล้วเราก็จะเดินลงทางอีกทางหนึ่งนะคะ ทางเดินนี้ไม่แน่ใจว่ามีกี่ขั้นแต่ก็ชันมาก และก็รับบทโดยหน้าที่ของพ่อปังปอนเหมือนเดิม
ฝากกดติดตาม
ทริปต่อไปของปังปอนด้วยนะคะ ว่าเราจะไปเจอกันที่ไหน วันนี้ไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ